เหตุการณ์กีฬาที่ไม่ควรพลาด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ในเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศบาห์เรนชมกันได้ทันที การแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนยูธเกมครั้งนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความแข็งแกร่งที่นี่เป็นช่องทางที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่รักกีฬาและต้องการติดตามการแข่งขันอย่างละเอียดและวันนี้เรามาดูกันว่าทีมชาติไทยจะมีโอกาสชิงเหรียญทองแดงได้อย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต้องพบกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นแข็งแกร่งและต่อเนื่อง ทำให้การแข่งขันที่นี้เป็นการต่อสู้ที่ยากและสู้สิ้นสุดทีมไทยต่อสู้อย่างสูสีแต่ละเซตแต่ในท้ายที่สุดก็ต้องยอมแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์ สาม เซต แม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายแต่ทีมชาติไทยยังมีโอกาสที่จะชิงเหรียญทองแดงในรอบชิงอันดับสามซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมไทยในการแสดงผลงานและนำเสนอตัวเองในระดับนี้ แล้วใครคือผู้ที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองในเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เรามาดูกันว่าเหรียญทองจะไปไว้กับใครบ้าง จีนเหรียญทอง สี่สิบแปด เหรียญเงิน สามสิบห้า เหรียญทองแดง สิบแปด รวม หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญ อุซเบกิสถาน เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง สิบเจ็ด รวม สี่สิบเอ็ด เหรียญ ไทย เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง แปด รวม สามสิบสี่ เหรียญ คาซัคสถาน เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบห้า เหรียญทองแดง ยี่สิบสาม รวม ห้าสิบ เหรียญ อิหร่าน เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญทองแดง ยี่สิบเอ็ด รวม สี่สิบสี่ เหรียญ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง ห้า รวม สิบเก้า เหรียญ ฮ่องกง เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง แปด รวม ยี่สิบเอ็ด เหรียญ ไชนีสไทเป เหรียญทอง หก เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง สิบห้า รวม สามสิบ เหรียญ ฟิลิปปินส์ เหรียญทอง หก เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง แปด รวม ยี่สิบเอ็ด เหรียญ เกาหลีเหนือ เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง หนึ่ง รวม สิบเอ็ด เหรียญ และนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับทีมชาติไทยในการแสดงผลงานและนำเสนอตัวเองในระดับนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะชิงเหรียญทองแดงในรอบชิงอันดับสามกับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมไทยในการแสดงผลงานและนำเสนอตัวเองในระดับนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันนี้มาดูกันว่าทีมชาติไทยมีนักวอลเลย์บอลหญิงในรอบนี้ใครบ้าง สุภาวดีพันวิไล วิสรุตาเสงนา ณชยาทาแฮ สรุตยาเอะณภัสสรพุ่มนิน ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ กรกนกชาบำเหน็จ ปัณฑิตาคงนอก ณัฐริกาวสาร สสิธรเจตะ สสิวิมลจงจิต สิริการดาใจดี แล้วเราจะไปชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงที่น่าติดตามนี้ได้ที่ไหน ช่องทางดูวอลเลย์บอลสดในเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า มีหลายช่องทางที่สามารถติดตามได้ YouTube Asian Youth Games Bahrain สองพันยี่สิบ สิบห้า YouTube Stadium ที เอช ที่สปอร์ต เจ็ด ถ่ายทอดเทปบันทึกการแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนที่รักกีฬาและต้องการติดตามการแข่งขันอย่างละเอียดชมกันได้ทันทีวันนี้เลย ทีมชาติไทยจะชิงเหรียญทองแดงได้อย่างไรบ้าง มาดูกันในการแข่งขันวันนี้และแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแข่งขันนี้ด้วยนะครับค่ะ วอลเลย์บอลเอเชียนยูธเกมทีมชาติไทย